คงต้องถึงเวลา ที่เราต้องมาช่วยกัน ป่าโดนทำร้ายทุกวัน ตัดฟันจนป่าวอดวาย เยาวชนอย่างเรา ยังรวมพลังหัวใจ เรียนรู้เรื่องราวความเป็นไป เพื่อนำไปใช้ ปกป้องป่า เรียนรู้พันไม้ จะได้ช่วยกันรักษา เรียนรู้สัตว์ป่า ควบคุมสมดุลโลกเรา โลกสวยสดใส ด้วยความใส่ใจของเรา สัตว์ป่าควรอยู่คู่ป่าเขาไม่ควรเอามาขังในกรง
กระถางที่ ฝนตกลงมานะครับเป็นไงน้ำสีน้ำเป็นยังไงครับ
คงไม่สายเกินไป หากเรามีใจให้กัน จับมือก้าวไปด้วยใจ ฝ่าฟันปัญหาที่มี พลังเหล่าเยาวชน ท่วมท้นมากมายมากมี นำมาสรรสร้างสิ่งดีๆมีเรามีเขามีป่า
คนคนนี้ร้อยนี่คน คนไหนว่าต่ำกว่า
เรียนรู้พันไม้ จะได้ช่วยกันรักษา เรียนรู้สัตว์ป่า ควบคุมสมดุลโลกเรา โลกสวยสดใส ด้วยความใส่ใจของเรา สัตว์ป่าควรอยู่คู่ป่าเขาไม่ควรเอามาขังในกรง คงไม่สายเกินไป หากเรามีใจให้กัน จับมือก้าวไปด้วยใจ ฝ่าฟันปั ปัญหาที่มี พลังเหล่าเยาวชน ท่วมท้นมากมายมากมี นำมาสรรสร้างสิ่งดีๆมีเรา มีเขามีป่า
ต้องรวมตัวกันรวมตัวมาซ้อม ต้องเริ่มเด็กมาซ้อม
ทางเดินไปน้ำตกได้เจอไผ่ ราก ยึดดินยึดหน้าดินลำต้นทำเครื่องจักสาน
ชอบฐานเสือโคร่งครับ เพราะว่า ชอบตรงลายมันครับ สีมันสวยดี แล้วก็อืมรอยเท้าเสือดาวกับรอยเท้าเสือโคร่งรอยเท้าเสือดาวจะเล็กกว่ารอยเท้าเสือโคร่งครับ
ลุงสืบท่านยอมเสียสละเพื่อป่าไม้ เพราะว่าท่านอยากให้ลูกหลานได้ของท่านได้มาศึกษาเล่าเรียน ขอให้ผืนป่านี้มีความยั่งยืนนาน
เพื่อที่จะเรียกร้องให้คนในสังคมมาช่วยกันรักษาผืน ป่า ของประเทศไทย
หนูประทับใจตรงที่ได้เล่น น้ำตกไซเบอร์ ประทับใจตรงที่ มี ธรรมชาติแล้วก็สดใส แล้วก็ แล้วก็ไม่มี ไม่มีไม่ไม่มีขยะ
ขอขอบคุณมูลนิธิสวนสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์
ขอขอบคุณ สน สพป อุทัยธานี เขตหนึ่ง และผู้ใหญ่ใจดีทุกท่าน
ที่ได้จัด กิจกรรมดีๆแบบนี้ให้พวกเราขอบคุณค่ะ
ครับ
มีใจให้กัน จับมือ
ไปด้วยใจ ฝ่าฟันปัญหาที่มี พลังเราเยาวชน ท่วมท้นมากมายมากมี นำมาสรรสร้างสิ่งดี มีเรา มีเขา มี